ตบตีกันอยู่ในพรรคนั่นแหละนะฮะไม่ว่าจะป้อมไม่ว่าจะเป็นตู่ไม่ว่าจะเป็นธรรมนัสเก่งแต่เรื่องเกมการเมืองแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่ไม่ไม่แย่งชิงช่วยประชาชนน่ะเซ็ตมาทั้งนั้นน่ะไม่ต้องขับหรอกลาออกไปดิง่ายดี นี่ออกก็ยังไม่ยอมออกอุ้ยลิเกจริงๆเลยออกแขกมานานกว่าจะเล่น พูดเรื่องจริงก็ถูกจับพูดเรียกร้องประชาธิปไตยก็ถูกจับม็อบเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยถูกจับหมดแต่ถ้าม็อบนกหวีดเรียกร้องปฏิวัติฉีกรัฐธรรมนูญไม่ถูกจับ นี่คือประเทศไทย ผมทำบริษัทมิสแกรนด์ผมหวังว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่บริษัทผมหวังว่าผมจะทำเพื่อให้มันกลายเป็นเชื้อพันธุ์ที่ดีของคนรุ่นใหม่เน้นสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย บอกหน่อยครับตอนนี้เมืองไทยเป็นยังไงบ้างรัฐบาลเป็นยังไงคุณประยุทธ์เป็นยังไงคุณประวิตรเป็นยังไงคุณธรรมนัสเป็นอย่างไรตอบหน่อยคุณรู้ไหมครับว่าหมูเมืองไทยแพงกว่าอเมริกา หมูเมืองไทยแพงกว่าอังกฤษ ของแพงเหมือนเดิมกักตุนหมูกันอีก ที่อเมริกาหมูถ้าเป็นเทียบเป็นบาทก็ขายเป็นปอนด์ก็ถ้าอังกฤษเป็นปอนด์เทียบนะอ๋อนันทพรบอกเฮียเหมือนเดิม ถ้าที่อเมริกาหมูประมาณเท่าไหร่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ประมาณนี้ไม่เกินเอาเป็นว่าแม็กซิมัมไม่เกินสองร้อยอเมริกาอังกฤษก็ไม่เกินสองร้อย นะฮะ แต่ประเทศไทยหมูซัดไปสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ คุณคิดดูสิสามชั้นสองร้อยห้าสิบถ้าเนื้อแดงสองร้อยหกสิบห้าตีละสองร้อยเจ็ดสิบ พังผมบอกเลยโคตรพัง พังพินาศ จะสามร้อยแล้ว ที่นี่ไม่ถึงสองร้อยบาทถ้าเปรียบเทียบ เป็นเงินบาท แล้วคุณคิดดูสิที่นี่ค่าแรงเท่าไหร่ นะฮะ ค่าแรงชั่วโมงหนึ่งประมาณยี่สิบเหรียญ สิบกว่าเหรียญ ชั่วโมงละนะ อ่าชั่วโมงละห้าร้อยอ่า ชั่วโมงละห้าร้อย หมูไม่เกินสองร้อย บ้านเราค่าแรงทั้งวันสามร้อยสิบเอ็ดบาท หมูสองร้อยเจ็ดสิบ คุณคิดว่า รัฐบาล มีประสิทธิภาพไหมพูดตรงๆหมูสามชั้นโลละสองร้อยเจ็ดสิบแปดเนื้อแดงสองร้อยแปดสิบสามชั้นก็เจ้าสัวรวยทุกคนนะครับ เจ้าสัวรวยทุกคนเพราะเจ้าสัวขายหมูขายไก่ รัฐบาลไทยประสาทจะกิน จะจับคนขายของขึ้นราคาเมื่อไปจับคนขายหมูขึ้นราคาก่อนอย่างแรก ไม่ไปจับคนขายน้ำตาลขึ้น ราคาก่อน ไม่ไปขาย ไม่ไปขาย ตอนนี้อะไรขึ้นมั่งน้ำมันสำหรับรถยนต์เครื่องจักรน้ำมันพืชแก๊สหุงต้ม น้ำตาล นะฮะ น้ำอ่าน้ำตาล หมู ไข่ไข่ตอนนี้ห้าบาทแล้ว ทุกอย่างขึ้นหมด ขึ้นหมดเลยแล้วแล้วรัฐบาลยังมีหน้ามาพูดว่า จะออกมาตรการจับกุมร้านค้าที่ขึ้นราคาของคือ คุยแบบโคตรโง่อะเข้าใจคำว่าโง่ไหม เออถ้าเขาซื้อน้ำมันพืชมาขวดละสี่สิบจะให้เขาขายสามสิบห้าบาทเหรอ ผมถามนิดนึงสิเขาซื้อมาสี่สิบสองเขาก็ต้องขายสี่สิบห้า สี่สิบแปดเป็นเรื่องธรรมชาติ มึงต้องไปจับนู่นอีพวกเจ้าสัวหรือโรงงานนู่นขายออกมาได้ยังไง ต้นทางปล่อยให้ขึ้นแต่จะมาจับปลายทางที่เป็น คนหาเช้ากินค่ำมันจะเป็นไปได้ยังไง นะคุณจะมาแบบอย่างนี้ได้ยังไงเขาไม่ได้แบบอยู่ๆเขารับมาถูกแล้วมาขายแพงริบลิ่วไม่ใช่ ทุกอย่างที่มันแพงขึ้นเพราะคุณขึ้นมาจากต้นทาง แล้วองค์ประกอบของทุกอย่างมันขึ้นคุณเข้าใจเปล่า คุณมีแต่พูดไปวันๆหนึ่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ตั้งทำไมคณะกรรมการ บ้า คณะกรรมการมันเป็นผู้วิเศษไอ้พวกรัฐมนตรีก็ลาออกไปได้แล้ว การบริหารงานอยู่ที่นายกกับรัฐมนตรีตัดสินใจสิ ก็บอกไปสิครับว่าหมูห้ามขึ้นเท่าไหร่ก็ห้ามขึ้นขาดก็มาเอาเงินชดเชยจากรัฐบาลไปเลยไปงบกลางมีตั้งห้าแสนกว่าล้าน นะฮะอย่ามัวแต่ดัดจริตไปใช้อย่างอื่น พวกเราก็ไม่ต้องไปเข้าอีร้านสะดวกซื้อดังหลายแหล่นี่ที่เป็นของเจ้าสัวไม่ต้องไปอุดหนุน นะฮะ มาตั้งคณะกรรมการทำไมจะทำอะไรทีตั้งคณะกรรมการพอตั้ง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 แล้วมีรายงานไหมว่าทำอะไรไปก็ไม่เห็นพอเหตุการณ์ผ่านไปทุกอย่างก็เลือนหายไป แต่คำว่าตั้งคณะกรรมการดูเหมือนแบบเฮ้ยฉันจะทำแล้วนะฉันจะแบบช่วยนะแต่มันไม่มีอะไรเงี้ยนึกออกปะไม่ต้องไปตั้งหรอกคณะกรรมการ คุมราคาสินค้าพื้นฐานให้อยู่ก่อนทุกอย่างมันก็ดีขึ้น ข้าวผัดกะเพราจะไม่ให้เขาขายสี่สิบห้า ห้าสิบได้ยังไงก็ในเมื่อหมูก็แพงอย่างนี้น้ำมันพืชก็แพงอย่างนี้แก๊สก็แพงอย่างนี้ถามจริงใครก็จะมา ขายถูกกว่านี้ได้บ้าบอว่า คิดได้ คิดเรื่อยเปื่อยเวลาคุณจะไปไหนทีคุณยังแบบใช้เงินอย่างนั้น ทุกอย่างมันก็ต้องแพงขึ้นเพราะคุณไม่ประหยัด คอร์รัปชันเยอะมาก อืม ทุกอย่างแพงหมดสินค้าพื้นฐานน่ะ โลจิสติก transportation มันมาเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานผลิต อาหารที่จำเป็นมันก็ต้องใช้เครื่องจักรใช้น้ำมันแล้วน้ำมันก็แพงแก๊สหุงต้มก็ลอยตัว นะฮะทุกอย่างก็พังพินาศมีรัฐบาลก็เหมือนไม่มี อันนี้เรื่องจริงมีรัฐบาลเหมือนไม่มี อยู่กันเองได้สบายมากดีกว่านี้ด้วยเพราะว่าถ้าอยู่กันเองจะไม่มีใครมาโกง เราจะได้ใช้เงินไปในสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆอยู่กันแบบนี้ไม่มีรัฐไม่ได้อยู่กันเองมีรัฐบาลทำงานก็ลำบาก น้ำมันพืชซัดเข้าไปหกสิบละ เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ทำอะไรอยู่อ่ะประชาธิปัตย์ไม่ต้องไปเลือกมันแล้ว เลือกตั้งซ่อมก็ยังไปเลือกอีก อยู่ไม่ได้อยู่กันตามลำพังไปเลย กระทรวง กระทรวงพาณิชย์อยู่กับประชาธิปัตย์ใช่ไหมคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ พังพินาศหมด เก่งจริงๆเลยแล้วตอนนี้ไม่เห็นจะทำมาหากินเลยตบตีกันอยู่ในพรรคนั่นแหละนะฮะไม่ว่าจะป้อมไม่ว่าจะเป็นตู่ไม่ว่าจะเป็นธรรมนัส เก่งแต่เรื่องเกมการเมืองแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่ไม่ไม่แย่งชิงช่วยประชาชนน่ะ ถามนิดนึงทำไมไม่แย่งชิงช่วยเหลือประชาชน แย่งชิงช่วยเหลือประชาชนไปสิ จะมาสนใจทำไม เรื่องอำนาจตัวเองอุ้ย ประชุมสภาไม่ประชุมเรียกประชุม พรรคด่วนเย็นๆค่ำๆขับขับเขิบอะไรอะ เซ็ตมาทางนั้นน่ะไม่ต้องขับหรอกลาออกไปดิง่ายดี ถ้าลาออกจะได้หมดจากความเป็นสสไปเลยจะได้ไปเลือกตั้งซ่อมให้หมด จะไปทั้งทียังหวงตำแหน่งเลยคิดดูสิไม่แน่จริงนี่หว่าแน่จริงลาออกไปเลยลาออกไปเลยเมื่อไหร่ก็ได้ ขึ้นชื่อว่าลาออกไม่เท่จะตาย แสดงว่าคุณแน่จริงคุณยอมลงจากตำแหน่ง แล้วเดี๋ยวคุณก็ไปเลือกตั้งเที่ยวหน้านี่ออกก็ยังไม่ยอมออกอุ้ยลิเกจริงๆเลยออกแขกมานานกว่าจะเล่น ไม่มีความรับผิดชอบ ต่อสังคมไม่ช่วยเหลือประชาชนได้แต่พูดจะมีอุดมการณ์บ้าบอ ไร้สาระ ถึงเวลาเห็นแก่ตัวเห็นเห็น ประชุมสภาไม่รู้จักประชุมกระโดดมาประชุมพรรค ขับอยู่ได้ ประชาชนไม่ตายห่าพอดี มีรัฐบาลก็เหมือนไม่มีนะอันนี้ผมมาจากความรู้สึก ส่วนตัวขอวิจารณ์ในฐานะสิทธิมนุษยชนเกิดเป็นคนไทยแม่ง พูดเรื่องจริงก็ถูกจับ พูดเรียกร้องประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็ถูกจับ ถ้าพูดเรื่องโกหกหลอกลวงไม่ถูกจับ ถ้าพูดเรื่องเผด็จการปฏิวัติไม่ถูกจับ ม็อบเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยถูกจับหมดแต่ถ้าม็อบนกหวีดเรียกร้องปฏิวัติ ฉีกรัฐธรรมนูญไม่ถูกจับ นี่คือประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ย สิทธิเสรีภาพมันถูก กดขี่เกินไปมันถูกริดรอนเกินไป คนเราต้องมีสิทธิ์พูด นะฮะต้องมีสิทธิ์พูดในสิทธิความเป็นมนุษยชน ไม่ใช่ว่าพูดเรื่องจริงถูกจับ ต้องตอแหลไปวันๆหนึ่งถึง ไม่ต้องถูกจับ พูดเรื่องสิทธิพูดเรื่องประชาธิปไตยถูกจับ แต่ถ้าเกิดพูดเรื่อง ปฏิวัติพูดเรื่องทหารพูดเรื่องฉีกรัฐธรรมนูญพูดเรื่องอะไรไม่ถูกจับ ชื่นชมพวกนั้นไม่ถูกจับ สรุปแม่งบ้า อืมบ้า บ้า คนเขาเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์เรียกร้องกฎหมายที่เป็นธรรมถูกจับ แต่ต้องแบบ เป่านกหวีดแล้วก็เรียกคนมาปฏิวัติฉีกรัฐธรรมนูญและเขียนรัฐธรรมนูญใหม่อย่างที่เป็นสภาพทุกวันนี้ไม่ถูกจับ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง ถ้าเรารู้แล้วเราไม่พูดแล้วเรารู้แล้วเราปล่อยไปวันวันหนึ่งเราก็จะไปกันใหญ่นะ ต้องป ต้องปฏิวัติจากตัวเรา นะฮะ ผมทำบริษัทมิสแกรนด์ผมหวังว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่บริษัท ผมหวังว่าผมจะทำเพื่อให้มันกลายเป็น เชื้อพันธุ์ที่ดีของคนรุ่นใหม่เน้นสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย พูดอยู่ตลอดว่าเราเน้นประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเหล่านี้ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ที่เราไปโรดโชว์กันเนี่ยมันจะได้แบบมีความ รักชาติรักประชาธิปไตย รักสิทธิมนุษยชนอย่าให้ใครเขามาเหยียบย่ำ เราต้องทำทุกวันนี้ทำแล้วเราก็พูดตรงๆมิสแกรนด์ประกวดในระบอบประชาธิปไตย ถ้าอยากประกวดเวทีอื่นที่เป็นสลิ่มตอนนี้ก็มีประกวดอยู่ก็ไปซะ อะไรแล้วไปเอางบประมาณของรัฐมาเป็นสปอนเซอร์ก็เชิญดูจากสปอนเซอร์ก็ได้ ทุกวันนี้มันแบ่งกันหมดแล้ว ทุกวงการมันมีสลิ่มกับประชาธิปไตยนางงามก็มีสลิ่มกับประชาธิปไตยเจ้าของเป็น เจ้าของตัวจริงเป็นเจ้าสัว หนึ่งในสิบที่รวยที่สุดในประเทศไทยสลิ่มไหมล่ะดูแลเฉพาะทหารโดยเฉพาะเอาอกเอาใจขนาดนั้น ยื่นมือเข้าไปทำขนาดนั้นนะ คนที่ออกหน้าไม่ใช่หรอกเจ้าของ แล้วก็ดูสอดไส้อะไรก็ไม่รู้ วัฒนธรรมอะไรไม่รู้วิธีการประสาท เจ็ดสิบกว่าแล้วยังไม่คิดจะล้างลา เพราะฉะนั้นการประกวดมิสแกรนด์ของผมไม่ได้เป็นการประกวดนางงาม ผมเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์คนรุ่นใหม่ให้เติบโต ผมจะไม่เอาอะไรที่เป็นเรื่องกดขี่ข่มเหงน้ำใจคนหรือสิทธิมนุษยชนเลย เข้าใจใช่ไหม อะไร พวกเราต้องช่วยกันนิดนึงสะอิดสะเอียนกับความประหลาดสะอิดสะเอียนกับ การเล่นเกมการเมืองของพวกนักการเมืองแม่งอย่างกับลิเก ขับเขิบอะไรล่ะลาไปดิไม่กล้าเหรอ ขับ รู้เห็นเบื่อ อืมอย่างเงี้ยขับได้ไปลงมติขับหมูดิไปให้หมูลงมาเหลือร้อยแปดสิบปะ ถ้าไม่ลงขับออกเลยปะ ช่วยกันยกหน่อยได้ไหม พลังประชารัฐเห็นยกมือขับยี่สิบเอ็ดคนได้ยกมือขับนายกหน่อยได้ไหมถ้าไม่ลงหมูไม่ลงร้อยแปดสิบขับนายกออกให้หน่อย คนไทยลำบากหมดแล้วถ้าทำอย่างนี้ได้เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะเลือกพลังประชารัฐให้ ขับราคาหมูให้มันลงหน่อยสิ ยกมือเลยถ้านายกไม่จัดการราคาหมูให้ลงภายในพรุ่งมะรืนนี้ขับนายกออกเลยลงมติขับเลย หรือไม่ก็ลงมติขับตัวเองออกไปเลย เราอย่าท้อ ได้กำลังใจจากพี่ขอบคุณนะเราต้องสู้ ไม่ได้สู้เพื่อใครสู้เพื่อตัวเรา สู้เพื่อตัวเราถ้าตัวเราดีขึ้น ครอบครัวก็ดีขึ้น ครอบครัวดีขึ้น สังคมก็ดีขึ้น นะตราบใดที่เรายังไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเราแล้วเมื่อไหร่จะดีสักทีหนึ่ง เบื่อระบบการเมืองเอาจริงๆเล่นลิเกมาก เบื่อมาก เบื่อสุดๆสักวันธรรมะจะชนะอธรรม เออนั่นคือส่วนส่วนหนึ่งของความสบายใจแต่ส่วนสำคัญคือ เราจะชนะเมื่อเราลงมือทำ เข้าใจไหม เราจะชนะเมื่อเราลงมือทำ แต่การลงมือทำของเราต้องใช้สมองด้วยอันนี้พูดเรื่องจริง เราต้องใช้สมองด้วย ถ้าเราลงมือทำไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้ใช้สมองเราก็อาจจะเดี้ยงได้ ดูซิ การประกวดมิสแกรนด์เนี่ยพูดตรงๆไม่ง้อกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไม่ง้อกระทรวงวัฒนธรรมไม่เหมือนบางเวทีเขาได้กระทรวงนู้นกระทรวงนี้ก็เรื่องของเขาภาษีเราทั้งนั้นเรื่องอะไรภาษีเราจะต้องมาจ่ายให้กับการประกวดนางงามผมอยากจะรู้ อีกระทรวงที่มันมาสนับสนุนมันเอาเงินมันมาล่ะมันก็ไม่ได้เอา มันก็เอาเงินภาษีเราทั้งนั้นนะเรื่องอะไรภาษีเราจะต้องไปอุดหนุนการประกวดนางงาม ของผมเลิกแล้วนะ ตั้งแต่ปรวนาตนแล้วผมเลิก ผมเลิก ไม่ได้เอาเงินใครที่เป็นรัฐบาล เพราะถ้าไปเอาเงินรัฐบาลไปเอาเงินกระทรวงไปเอาเงินจังหวัดไปเอาเงินใครมาก็ถือว่าเป็นการเอาภาษีมาอยู่ดี สำหรับเวทีแกรนด์ไทยแลนด์นะ การที่ให้เครดิตบ้างให้เครดิตจังหวัดบ้างก็ไม่ได้เอาเงินจังหวัดมานะฮะ พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าให้ฟรี ให้ฟรีเพราะสงสารคนในจังหวัดไม่ได้สงสารผู้ว่า เข้าใจใช่ไหม เพราะผู้ว่าก็ไหลเวียนไปตามยถากรรม ของรัฐบาลไม่ได้เกี่ยว ถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่เอาเจ้าสัวก็ไม่เอา จะ ซี พี ก็ไม่เอา จะอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้น ทั้งหลายแหล่ หากินเองหาสปอนเซอร์รายเล็กรายน้อยชาวบ้าน แล้วก็ขายของเอากำไรนิดๆหน่อยๆมาทำงาน สบายใจกว่ายืนบนลำแข้งตัวเอง ดีกว่าต้องไปนั่งกราบพี่นอบพี่เทาเพื่อให้ได้เงินชาวข้าราชการแล้วถามว่าเงินเงินที่มาจากรัฐมันเงินใครมันก็เงินภาษีเราอะ ทำไมไม่มากราบเราอะกราบเราบ้างสิ ไม่เคยกราบหรอกไม่เคยเห็นหัวแล้ว เลิกวัฒนธรรม เอา อะไรนะ เอาเงินภาษีมาจ่าย entertainment ได้แล้วมันไร้สาระ ก่อนที่จะสิ้นสุด คนเราต้องฝึกนะอย่าคิดว่ามันทำไม่ได้ คนเราต้องอย่าคิดว่าทำไม่ได้เราต้องคิดว่าทำได้ อย่างเราคิดว่าเราจะทำมิสแกรนด์เราต้องทำให้ได้ เราก็ต้องทำให้ได้ แล้วเราก็ต้องแบบต้องเอาให้ชนะเวทีอื่นให้ได้ เราต้องเอาชนะด้วยความพยายาม